สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อคนไทยน่าจะคุ้นเคยกันดีมากๆ ตำนานแม่นาคพระโขนงนะคะ
ครับผม
แต่ว่าจะเป็นมุมที่อาจจะไม่ค่อยเคยได้ยินกันเท่าไหร่ คือมาจากคำบอกเล่าของคุณพีททองเจือนะคะ
อือหือ
ที่เขาบอกว่าเขาเป็นทายาทเลย แล้วก็มีข้อมูลที่เอ่ออาจจะต่างจากที่เราเคยเคยรู้กันมา
ใช่ครับ คือข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เนี่ย ก็มาจากบทสัมภาษณ์ของคุณพีทเขาเลย ในรายการคุยเล่นเน้นจริง อี พี ยี่สิบสี่ นะครับ ทางช่อง Golf Benjafon ที วี
อ๋อค่ะ
ก็ถือว่าเป็นแหล่งข้อมูลหลักของเราเลย เป้าหมายก็คือเอ่อมาดูกันว่าเรื่องเล่าของคุณพีทเนี่ย มันมีอะไรน่าสนใจ ทำไมมันถึงต่างจากตำนานแม่นาคที่เรารู้จักกันทั่วไป
แล้วอะไรคือที่เขาเรียกว่าฉบับจริงกันแน่
นั่นน่ะสิครับ น่าสนใจมาก
น่าติดตามมากๆเลยค่ะ เริ่มตรงที่คุณพีทเขาบอกว่าเขาเกี่ยวพันโดยตรงกับย่านาคเลยในฐานะทายาท
ใช่ครับ เขาอ้างเป็นเอ่อน่าจะรุ่นหลาน เหลนหรือโหลนเลยนะครับ แล้วก็เล่าว่าคนแถววัดมหาบุตรเนี่ยก็ยังพอจำได้
อ๋อเหรอคะ
ครับ ยังชี้มาทางบ้านครอบครัวเขาว่าเนี่ยแถวนี้แหละที่เดิม
อืม
ซึ่งตามบทสัมภาษณ์เนี่ยคุณพีทเขาก็บอกว่าเขาเติบโตมาแถวนั้นจริงๆมันก็เลยทำให้เรื่องเล่าของเขาดูเอ่อมีน้ำหนักขึ้นมานิดนึงในฐานะคนในพื้นที่ไม่ใช่คนนอกเล่าต่อๆกันมา
อืม ค่ะค่ะ เข้าใจได้ แล้วก็มีเอ่อตัวละครสำคัญอีกคนโผล่เข้ามา คือคุณป้าสมปองใช่ไหมคะ
ครับผมคุณป้าสมปองนี่แหละครับเป็นจุดเชื่อมโยงสำคัญเลย
เห็นว่าเรื่องราวของคุณป้าเองก็ไม่ธรรมดาเลย มีเรื่องเอ่อเสียชีวิตแล้วฟื้น
ประมาณนั้นเลยครับตามที่คุณพีทเล่าคือป้าสมปองเคยเหมือนเอ่อเสียไปแล้วแล้วก็ฟื้นขึ้นมาพร้อมกับมีเงื่อนไขว่าต้องกลับมาเพื่อช่วยเหลือคนอื่น
โห
แล้วประเด็นสำคัญคือความสามารถพิเศษของท่านที่ว่ากันว่าสามารถหยั่งรู้เรื่องราวต่างๆได้
ยังไงคะ
คือแค่ให้เขียนเลขเก้าไทยเลขเดียวนี่แหละครับก็สามารถบอกเรื่องราวอดีตปัจจุบันอนาคตได้
จริงเหรอคะ
คุณพีทเขาเล่าว่าตอนแรกๆที่เจอเนี่ยก็เอ่อก็ยังไม่ได้เชื่อสนิทใจนะ
อืม ก็คงเป็นไปได้ยากนะคะ
ครับแต่พอเจอความแม่นยำหลายๆครั้งเข้าก็ก็ทำให้ประหลาดใจแล้วก็เริ่มเชื่อถือในที่สุด
แล้วมันมาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญได้ยังไงคะที่เชื่อมกับย่านาค
ก็มีเหตุการณ์หนึ่งครับตอนที่คุณป้าสมปองมาหาคุณพีทแถวแถววัดมหาบุตรนี่แหละ
ค่ะ
แล้วอยู่ๆท่านก็รีบขอกลับบ้านกระทันหันเลย
เอ้า ทำไมล่ะคะ
ท่านบอกว่าเห็นร่างของย่านาคครับยืนอยู่ที่โรงรถบ้านคุณพีทเลย
เฮ้ย เห็นจริงๆเหรอคะ
ตามที่คุณพีทเล่านะครับคือเห็นเป็นร่างสูงใหญ่มากแบบสูงเท่าตึกชั้นครึ่งเลย
โห
นุ่งโจงกระเบนห่มผ้าแถบแล้วก็ จ้องมองนิ่ง ๆ ไม่กระพริบตาเลย
โอ้โห แค่ฟังก็รู้สึกอ่าขนลุกนิด ๆ แล้วนะคะเนี่ย
จริงครับแล้วเรื่องมันพีคกว่านั้นคือ คืนนั้นเองที่บ้านคุณป้าสมปองก็เกิดเรื่องแปลก ๆ ขึ้นอีก
ยังไงคะ
ก็พวกแบบว่าน้ำไฟทีวีในบ้านมันเปิดเปิดปิดปิดเอง
โอ้โห
แล้วป้าสมปองก็ได้รับสารเหมือนการสื่อสารจากย่านาคมาเลย ฝากขอบคุณคุณพีท
ขอบคุณเรื่องอะไรคะ
ที่เหมือนเป็นสะพานทำให้ท่านคือย่านาคเนี่ยได้มาเจอคุณป้าสมปองอีกครั้ง
อ้าว เจอกันได้ยังไงคะ หรือว่า
เพราะว่าป้าสมปองจริง ๆ แล้วคือเพื่อนรักของย่านาคในอดีตชาติ หรืออาจจะเป็นมิติอื่น อันนี้ตามที่คุณพีทเล่านะครับ
โห เรื่องมันซับซ้อนเหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ตรงนี้แหละที่มันทำให้เรื่องทั้งหมดมันมันคลิกมันเชื่อมกันได้ชัดเจนขึ้น
การเชื่อมโยงแบบข้ามภพข้ามชาติขนาดนี้ อืม ก็น่าจะนำไปสู่เรื่องสำคัญที่สุดที่คุณพีทพูดถึงคือเอ่อบันทึกฉบับจริงที่ว่า อันนี้เป็นมายังไงคะ
ครับ คือคุณพีทเล่าว่าหลังจากเหตุการณ์ที่ป้าสมปองเห็นย่านาคแล้วเนี่ย ย่านาคก็ได้สื่อสารผ่านป้าสมปองมาอีก
ค่ะ
ขอให้ป้าสมปองเนี่ยเอ่อหยุดเรื่องช่วยคนอื่นๆ ไว้ก่อนชั่วคราวสักสามเดือน
เพื่ออะไรคะ
เพื่อให้มาจดบันทึกเรื่องราวชีวิตของท่าน คือของย่านาคเนี่ยอย่างละเอียดเลย
โห มีการจดบันทึกจริงจังๆเลย
ครับ แล้วบันทึกที่ว่าเนี่ยตอนนี้ก็ก็อยู่ที่คุณพีทเป็นคนเก็บรักษาไว้
มีบันทึกจริงๆเหรอคะ แล้วแล้วเนื้อหาในนั้นมันต่างจากที่เราเคยได้ยินยินกันมายังไงบ้างคะ
เอ่อต่างกันเยอะมากครับ เรียกว่าคนละเรื่องเลยก็ได้
ขนาดนั้นเลย
ครับ คุณพีทบอกว่าหนึ่งคือภาษาที่ใช้เป็นภาษาโบราณเลยนะ แล้วก็เล่า detail เยอะมากที่ไม่เคยมีในเวอร์ชั่นไหน
เช่นอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ๆ ก็เช่น เออย่านาคจริง ๆ แล้ว ไม่ใช่คนพระโขนงแต่กำเนิดนะ มาจากที่อื่น
อ้าว
การพบรักกับพ่อมากเป็นยังไง วัฒนธรรมในยุคนั้นเป็นแบบไหน แต่แต่ประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยคือ
คือ
บันทึกนี้มันเปลี่ยนแก่นเรื่องไปเลยครับ จากที่เราจำกันว่าเป็นตำนานผีผู้หญิงดุดุเฮี้ยนเฮี้ยนเนี่ย
ค่ะ
กลายเป็นเรื่องเอ่อโศกนาฏกรรมความรักที่ยิ่งใหญ่มากๆ คุณพีทเปรียบเลยนะว่าเหมือนเรื่องโรมิโอจูเลียตอะไรทำนองนั้น
โห เน้นเรื่องความรักเหรอคะ ไม่ใช่ความน่ากลัว
ใช่ครับ เน้นความรักที่มั่นคงมากๆของย่านาคที่มีต่อพ่อมาก แล้วก็บอกว่าจริง ๆ ท่านไม่ได้อยากให้คนจำภาพผีดุร้าย แต่เป็นเรื่องความรักที่ที่มั่นคงมากกว่า
อือหือ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงนี่คือพลิกความเข้าใจที่เรามีต่อตำนานแม่นาคไปหมดเลยนะคะเนี่ย
พลิกเลยครับ มันลึกซึ้งกว่าที่เราเคยรับรู้กันมาเยอะเลย ถ้าเป็นไปตามบันทึกนี้นะครับ
นอกเหนือจากเรื่องบันทึกที่แบบโหน่าทึ่งมากแล้วเนี่ย ยังมีเรื่องเอ่อประสบการณ์แปลกๆอื่นๆ อีกไหมคะที่คุณพีทเจอแล้วเชื่อมโยงกับป้าสมปองหรือย่านาค
อ๋อ มีครับ มีการยกตัวอย่างเหมือนกันนะ ในบทสัมภาษณ์
ค่ะ
อย่างตอนที่คุณพีทไปถ่ายหนังที่อเมริกา แล้วมีปัญหาถ่ายฉากง่ายๆ ฉากหนึ่งไม่ผ่านสักที
อืม
ถ่ายยังไงก็ไม่ผ่าน จนโทรกลับมาปรึกษาป้าสมปอง ป้าสมปองก็แนะนำแปลกๆ
แนะนำว่าไงคะ
ให้ลองไปหาหินแถวนั้นที่อเมริกานะครับ มารวมกับหินจากไทย ซึ่งหินจากไทยนี้ก็บังเอิญเจอในกระถางบอนไซที่ลูกน้องส่งตามไปให้พอดี
โห บังเอิญมาก
ครับ พอเอาหินสองก้อนจากสองที่มาวางรวมกัน ปรากฏว่าถ่ายผ่านฉลุยเลย
เฮ้ย จริงดิ
คุณพีทเล่าแบบนั้นครับ แล้วป้าสมปองก็อธิบายว่ามันเหมือนกับการเอ่อเชื่อมแผ่นดินให้ย่านาคท่านข้ามมาช่วยได้สะดวกขึ้น อะไรทำนองนั้น
โห เหลือเชื่อเหมือนกันนะคะ
ครับ หรืออีกเรื่องก็ตอนแข่งรถแรลลี่ คุณพีทก็ได้คำแนะนำแปลกๆจากป้าสมปองอีก
เช่น
เช่น ให้ขับไป แล้วไปจอดขอมะนาวชาวบ้านลูกหนึ่ง หรือไปขอเศษดินจากตรงนั้นตรงนี้ หรือแม้แต่ไปขอน้ำคนอื่นกิน
แปลกจริง ๆ ด้วยค่ะ แล้วผลเป็นไงคะ
ก็ก็ชนะการแข่งขันไปแบบ เจ้าตัวเองก็ยังงงๆอะครับ
อือฮึ
เรื่องพวกนี้ก็ถูกเล่าเพื่อมาสนับสนุนความเชื่อเรื่องความเชื่อมโยงพิเศษระหว่างเอ่อคุณพีทป้าสมปอง แล้วก็ย่านาคตามที่คุณพีทเชื่อนะครับ
ค่ะ สรุปแล้ววันนี้ก็คือ เราได้มาลองมองตำนานแม่นาคในอีกมุมหนึ่งเลยนะคะ ผ่านเรื่องราวของคุณพีททองเจือ
ครับผม
ที่เขาเชื่อว่าตัวเองเป็นทายาทแล้วก็อ้างว่ามีบันทึกเรื่องราวชีวิตย่านาคฉบับเอ่อที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน
ซึ่งได้รับผ่านทางคุณป้าสมปอง ผู้ที่เป็นเหมือนสื่อกลาง แล้วก็อาจจะเป็นเพื่อนรักเก่าของย่านาคด้วย
โดยที่บันทึกนั้นเน้นเรื่องความรักอันยิ่งใหญ่มากๆเลย มากกว่าภาพจำเรื่องผีดุๆที่เราคุ้นเคยกันมาตลอด
ใช่ครับ ซึ่งมันก็น่าคิดต่อนะครับว่า สมมุติว่าเรื่องราวตามบันทึกนี้เป็นเรื่องจริงนะ คือเน้นไปที่ความรักอันลึกซึ้ง โศกนาฏกรรมความรัก
ค่ะ
ถ้าวันหนึ่งเอ่อเนื้อหาทั้งหมดมันถูกเปิดเผยออกมาจริง ๆ เนี่ย มันจะเปลี่ยนมุมมองหรือเปลี่ยนวิธีที่สังคมเรามองตำนานอมตะเรื่องนี้ไปได้มากน้อยแค่ไหน
อืม จากความกลัว ความเกรงขามที่เรามีกันมาตลอด
จะกลายเป็นการมองด้วยความเข้าใจ ความเห็นใจในชะตากรรมความรักของท่านได้มากขึ้นหรือเปล่า
น่าคิดมากเลยค่ะ
ครับ อันนี้ก็เป็นคำถามที่น่าจะทิ้งไว้ให้ ให้ลองไปขบคิดกันดูต่อได้ครับ